สวัสดีครับ ช่อง HikaLuces ในคลิปนี้จะมาพูดถึงข้อสงสัยเรื่องหนึ่ง ในสกุลเงินของญี่ปุ่นกันนะครับ หลายคนทราบกันดีว่าปัจจุบันสกุลเงินของญี่ปุ่นมีชื่อเรียกว่าเยน ซึ่งชื่อนี้เราก็ใช้เรียกกันทั่วโลก ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเยนเหมือนกัน แต่ถ้าคนเรียนภาษาญี่ปุ่นมา จะเริ่มสงสัยกับชื่อของมันแล้ว เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นจะมีตารางฮิรางานะให้เราท่องกันคือ R I U E O คาคิคุเคโค แต่เมื่อเราท่องถึงวรรคยะแล้วมันกลับเหลือแค่สามเสียงคือยะยุโย โดยที่ไม่มีเสียงเยเลย คำถามคือ ถ้าภาษาญี่ปุ่นไม่มีเสียงเยแล้ว ชื่อสกุลเงินเยนมันมาจากไหน ใครเรียกแบบนี้เป็นคนแรก แล้วก็คนญี่ปุ่นเรียกสกุลเงินตัวเองจริงๆว่าอะไรกันแน่ ในคลิปนี้จะมาหาคำตอบให้อย่างละเอียดกันครับ สกุลเงินของญี่ปุ่นนั้นในภาษาญี่ปุ่นจริงๆแล้วอ่านว่าเอ็งแปลว่ากลม ซึ่งก็มาจากรูปร่างกลมของตัวเหรียญนั่นเอง โดยจะเห็นว่าเสียงอ่านเอ็งในภาษาญี่ปุ่นกับเยนที่เป็นชื่อสากลทั่วโลกเรียกกัน มันมีจุดต่างกันแค่จุดเดียวคือเสียง y หรือเย แน่นอนว่า ถ้ามันต่างกันแค่นี้ก็ต้องมีการเพี้ยนเสียงกันสักช่วงในประวัติศาสตร์แน่ๆ โดยคำถามคือ ถ้าชื่อเอ็งภาษาญี่ปุ่นมันขึ้นต้นด้วยเสียงสระ แล้วคนต่างชาติเขาเอาเสียงเยอะมาจากไหนจนกลายเป็นเยนแทน เรื่องนี้ต้องย้อนไปที่การออกเสียงภาษาญี่ปุ่นในสมัยโบราณ คือในยุคศักดินาที่ยังปกครองด้วยระบบโชกุน ก็คือในช่วงศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก นั่นเองครับ ภาษาญี่ปุ่นในยุคนั้นออกเสียงตัวเอะว่าเยจริงๆ แม้ว่าตัวมันจะอยู่ในวรรคสระก็ตาม หรือถ้าจะเอาให้ครบทั้งวรรคก็คืออะ อิ อุ เย โว เห็นไหมว่าตัวเอะกับโอ ในสมัยโบราณเขาออกแบบติดเสียงเยกับโวด้วย แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่แยกเสียงเอะกับเยทำให้ไม่ว่าจะออกเสียงแบบไหน เขาก็จะมองว่าเป็นเสียงเดียวกัน เพียงแต่เสียงมาตรฐานของเอะในสมัยนั้นคือเย โดยปลายศตวรรษที่ สิบหก หรือยุคเซนโกกุก็คือยุคสงครามกลางเมืองที่เจ้าเมืองต่างๆรบกันเพื่อชิงความเป็นใหญ่ ในยุคนั้นญี่ปุ่นก็ได้ค้าขายกับชาวตะวันตกคือชาวโปรตุเกส เมื่อชาวโปรตุเกสเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นในสมัยนั้น เขาก็ถอดเสียงเอะตามที่พวกเขาได้ยินไปตรงๆว่าเย เพราะว่า ในภาษาโปรตุเกสเขาสามารถแยกเสียงเอกับเยได้ และเมื่อชาวโปรตุเกสกลับไปยุโรปแล้วก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ทำให้การถอดเสียงคำศัพท์หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนั้น ต่างก็ถอดเสียงเอเป็นเยกันหมดเลย และนี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมสกุลเงินญี่ปุ่นถึงอ่านว่าเยน เพราะเป็นการออกเสียงในสมัยโบราณของภาษาญี่ปุ่น และชาวยุโรปก็ถอดเสียงตามที่ได้ยินคนญี่ปุ่นสมัยนั้นพูดนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในยุคเซนโกกุ เรื่อยมาจนถึงยุคเอโดะ ยังไม่มีสกุลเงินที่เรียกว่าเยนเลยนะ เพราะว่าเงินเยนเกิดขึ้นในยุคเมจินู่น เกือบสามร้อยปีให้หลังต่างหาก ตรงนี้ต้องย้อนประวัติสกุลเงินญี่ปุ่นแบบคร่าวๆ คือในยุคเซนโกกุถึงยุคเอโดะหรือในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเก้า การแลกเปลี่ยนเงินตราของญี่ปุ่นจะอิงจากน้ำหนักของเหรียญทองแดงที่เรียกว่ามง โดยเงิน สี่พัน มงก็จะมีมูลค่าเป็นหนึ่ง Ryo ปกติเงิน Ryo มักจะทำเป็นเหรียญทองรูปวงรี หลายคนมักจะคุ้นเคยกับเหรียญมนแมวกวัก หรือถ้าใครเป็นแฟนเกมโปเกมอน มันก็คือเหรียญที่แปะบนหัวเนียสนั่นแหละ เวลาผ่านไปจนเข้าสู่ยุคเมจิ หรือปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นยุคที่ญี่ปุ่นปฏิรูปประเทศในทุกด้าน รวมถึงด้านการเงินและเศรษฐกิจ รัฐบาลก็ตั้งสกุลเงินใหม่ขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็คือ เยน หรือถ้าเรียกตามภาษาญี่ปุ่นจริงๆ คือ เอง จากยุคเซนโกกุสู่ยุคเมจิก็เป็นเวลานานเกือบ สามร้อย ปี ซึ่งมันนานมากพอที่ภาษาหนึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจนเห็นได้ชัดเจน ซึ่งยุคเมจินั้นคนญี่ปุ่นออกเสียงเอะเป็นเอะจริงๆที่เหลือแต่เสียงสระ แล้วก็เป็นเสียงที่คนญี่ปุ่นพูดมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ หรือจะพูดให้ถูกก็คือ คนญี่ปุ่นไม่เคยเรียกสกุลเงินของตัวเองว่าเยนแม้แต่ครั้งเดียว เพราะตอนที่เกิดเงินสกุลนี้ขึ้นก็เรียกว่าเองมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ คำถามคือฝรั่งเขามึนกันหรือยังไง เพราะถ้าหากฟังคนญี่ปุ่นในยุคเมจิพูด ยังไงก็ต้องฟังเป็นเองแน่ๆ นั่นเป็นเพราะว่าพจนานุกรมญี่ปุ่นอังกฤษฉบับแรกของโลกที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ดันบอกหลักการถอดเสียงเอเป็นเยโดยอิงจากการถอดเสียงในยุคเก่าก็คือของศตวรรษที่ สิบหก นู่น แทนที่จะเป็นเสียงในยุคนั้นก็คือศตวรรษที่ สิบเก้า พอในดิกชันนารีมันบอกวิธีถอดเสียงแบบนี้ สกุลเงินเองที่เขียนว่าเอะอืมก็ต้องถอดเป็นเยนอย่างช่วยไม่ได้ แต่ด้วยการสะกดคำที่ไม่ตรงเสียงอ่านจริงทำให้ชาวตะวันตก คุ้นเคยกับชื่อเยนแล้วกลายเป็นชื่อเรียกสากลของสกุลเงินญี่ปุ่นไปเรียบร้อย รวมถึงทำสัญลักษณ์สกุลเงินด้วยตัว Y มีขีดอีก แม้ว่าจะมีการทำพจนานุกรมฉบับปรับปรุงที่แก้เสียงเป็นเองในภายหลังแต่มันก็แก้ไขความเคยชินไม่ได้แล้ว เพราะฝรั่งติดปากชื่อสกุลเงินเยนไปเรียบร้อย ส่วนในภาษาไทยนั้นก็เรียกสกุลเงินว่าเยนเหมือนกัน ก็ไม่ต้องเดาว่าคนไทยก็เรียกตามภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนครับ เมื่อเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นิฮงจินได้แต่ส่ายหัวแล้วก็บอกว่า ข้าไม่เคยเรียกเงินตัวเองว่าเยนแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะเฟ้ย ไหนๆพูดถึงสกุลเงินเยนแล้วก็ขอแถมเกี่ยวกับตัวคันจิเองอีกนิดหน่อยละกันครับ หากสืบที่มาของคันจิตัวนี้จะมาจากตัวเต็ม ซึ่งในภาษาจีนอ่านว่าหยวน ใช่ หยวนที่เป็นชื่อสกุลเงินของจีนนั่นแหละ มีที่มาเดียวกันเป๊ะ เพียงแต่อักษรจีนตัวย่อเปลี่ยนไปใช้รูปนี้แทนครับ และตัวอักษรจีนนี้ยังใช้กับสกุลเงินวอนของเกาหลีเช่นกัน จะเห็นได้ว่าทั้งสกุลเงินหยวน เยน และวอนของทั้งสามชาติก็ต่างมีที่มาจากอักษรหยวนเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าในแต่ละภาษาก็เอาไปเรียกในแบบฉบับของตัวเองรวมถึงย่ออักษรเพิ่มเติมอีกด้วยครับ สุดท้ายสาเหตุที่เราเรียกเงินญี่ปุ่นว่าเยน เป็นเพราะฝรั่งเป็นมือเรื่องการออกเสียงเอง ไปเอาเสียงสมัยโบราณมาเรียกแทนซะงั้นน่ะ ดังนั้นถ้าจะเรียกเงินเยนเป็นภาษาญี่ปุ่นจริงๆ ก็ต้องอ่านว่าเอ็งนะครับ ถ้าใครที่ชอบการเล่าความรู้รอบตัวของช่องนี้ก็อย่าลืม subscribe ช่องHikaLucesด้านล่างกันด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าความรู้สนุกๆมาให้ฟังอีกเพียบเลย นอกจากนี้ผมก็ยังทำเพจบน Facebook ชื่อ ว่าด้วยเรื่องของภาษาสำหรับลงบทความเกี่ยวกับภาษาต่างๆ แล้วก็เพจHikaLuces Channelที่เป็นเพจส่วนตัวของผมด้วยก็กดไลค์ทั้งสองเพจนี้กันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ